ครับ ท่านผู้ชมหลังจากที่ผมพาท่านผู้ชม ไปลุยสวนฟักทองแล้วนะครับ นี่ครับ เก็บมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เต็มคันรถนะครับ แต่ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชั่งน้ำหนักดูนะครับว่า แต่ละลูกน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาดูกันเลยครับ นี่นะครับ ไซส์ครับลายไซส์ครับ ไซส์นี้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 นะครับ ท่านผู้ชม ลองทายดูสิครับว่าลูกไหนใหญ่ที่สุดครับ หนักที่สุดนะครับ ผมจะซูมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูด้วยสายตาก็ประมาณนี้ครับ มีลูกนี้กับลูกนี้นะครับ แต่เปรียบเทียบดูจากสายตา ผมคิดว่าลูกนี้น่าจะใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าน้ำหนัก2ลูกนี้ใครจะเยอะกว่ากันนะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชั่งดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันครับ นี่นะครับ เริ่มจากลูกแรกนะครับ น้ำหนักชั่งก่อนตาย ลูกที่หนึ่งแท้แท้แท้ นะครับ มาดูนะครับ ตาชั่งนะครับ15 กิโล ฟักทองลูกที่หนึ่งนะครับ จับตาดูให้ดีครับ โอ้โห4 กิโล 4 ขีดนะครับ ครับสุดยอดนะครับ ลูกนี้ครับ ลูกแรกนะครับสำหรับสายพันธุ์ประกายเพชรนะครับ4 กิโล 4 ขีดนะครับ โอเคครับ สำหรับลูกนี้นะครับ4 กิโล 4 ขีดผ่านไปลูกที่หนึ่งนะครับ ลูกที่สองนะครับ ปั๊บ นี่นะครับดูจากด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับแต่ นะครับ มาชั่งกันเลยครับ น้ำหนักชั่งก่อนตายลูกที่สอง โอ้โหครับ4 กิโล 5 ขีดนะครับ 4,500 กรัมนะครับ เกือบจะ4 กิโล 6 ขีดซะด้วยซ้ำครับ4 กิโล 5 ขีดครึ่งนะครับ 4,550 กรัมนะครับ ประมาณนี้ สำหรับลูกนี้ โอเคครับ เราเปรียบเทียบ2ลูกนี้แล้ว เราคัดมาประมาณ2ลูกนี้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นอันว่าลูกที่2ชนะเลิศนะครับ ด้วยน้ำหนัก 4,550 กรัมนะครับ หรือ 4 กิโล 5 ขีดครึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นกัน ว่าเสร็จเรียบร้อยครับ ลูกนี้ชนะ คุณได้รางวัลไปเลย นี่นะครับ ลักษณะของเขารูปทรงสวยงามมาก เนื้อแน่น ปักสุดยอดเลยครับ หนัก โอเคนะครับ เป็นอ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกนี้ก็อยู่ประมาณที่3 โลครึ่งนะครับ ประมาณ3 โล 4 โลนะครับไซส์นี้นะครับ นี่ก็ประมาณ3 โล 3 โลครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกที่ใหญ่ที่สุดก็นี่ครับ4 โลครึ่ง ลูกนี้ก็4 โล 4นะครับ สำหรับน้องเล็กของเรานะครับ หรือภาษาฟักทองเขาเรียกว่า เบอร์รองนะครับ อันนี้คือเบอร์หัวนะครับ เบอร์หัวคือ เบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ใหญ่เบอร์สวยนะครับ คือเบอร์หัว อันนี้เบอร์หางหรือเบอร์รองนะครับนี่ไซส์ประมาณ1 กิโลครึ่งนะครับ ถึง2 กิโลนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ สำหรับวิดีโอการชั่งฟักทอง ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ